ส่วนตัวนี้อันนี้เป็นยอดนิยม อันนี้เขาฝากประมูลหรือเขาอะไรวะผมไม่รู้เลยวะหรือเขาขายผมวะ นะ คุณไหมครับน้องเมย์แอดมิน เนี่ย
ป้ายไวโอ๊ต
ปลายไมโอ๊ต นี่ก็เป็นช่วงขาลงให้แนะนำถ้าเป็นพวก overprint อย่างเงี้ยนะฮะช่วงนี้คือช่วงซื้อผมพูดเลยนะผมไม่กักผมจะไม่แอบซื้อนะเพื่อนๆใครมีเอามาขายผมแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคามันขยับลงและน่าเข้ามากพวก overprint ลายหลัก Megadeth Metallica พวกเมทัลลิก้าแมงมุมสุสานต่างๆราคาน่าซื้อมาก Megadeth ตัวนี้ผมไม่เคยหาได้ต่ำกว่าตัวละ 15,000 เลย
อืม
ทุกวันนี้10,000หาได้ 9,000 หาได้ อันนี้หายากแต่ตอนนี้ราคาซื้อมากแต่ก่อนนี้น้อยแพรวตัวเท่าไหร่
ไม่รู้เลยหนูว่าไม่รู้เมกาเดนเลย36,000
36,000 ได้แดง100,000
อ
ตัวเนี้ยืได้แดง100,000อันนี้คือได้สีม่วงลองดูนี่อันนี้คือมันจะเป็นเหมือนเส้นด้ายเข้าใจปะอันนี้เป็นแบบลายใช่ไหมอันนี้ลายเขาจะแยกพื้นจากตัวเนี้ยอันนี้คือเขาเรียกว่าด้ายม่วง
ม อ๋อ
แต่มันจะเป็นไอ้ที่เป็นม่วงๆเนี่ยมันจะเป็นสีแดงลายมันจะดูดันกว่านี้
อืม
ไอ้ด้ายแดงอะตัวละแสน
ด้ายแดงตัวละแสน
แสนบวกด้วยบางตัว deadstock 120,000ด้วยผมเคยขายได้120,000มั้งประมาณเนี้ยไม่แสนก็120,000ผมเคยขาย แล้วก็ตัวนี้ขายประมาณ30,000ถึง40,000ประมาณเนี้ยนะครับแต่ตอนนี้ราคาอู้น่ารักมากเลยฮะราคาลงนะน่าซื้อครับผมไม่ได้แปลว่ามันจะไปนะผมคิดว่ามันราคาลงเพราะว่าหนึ่งเลยปัจจัยต่างๆเช่นหนึ่งเลยนะคือ เมืองนอกนะกระแสเมืองนอกเงียบพวก TikTok ไอ้พวกญี่ปุ่นเนี่ยตรงกับหน้าหนาว
อืม
ใช่ไหมพวกตลาดพูดง่ายๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะอเมริกาก็ไม่ได้แข็งแรงแล้วคนในอเมริกาก็ไม่ได้รวยนะต่างชาติก็เขาเรียกว่าเงินเฟ้อใช่ไหมเศรษฐกิจมันไม่ดีทุกอย่างกระทบหมดนะพวกสินค้าฟุ่มเฟือยกระทบหมดและที่สำคัญที่สุดเลยคือบ้านเราเนี่ย TikTok เนี่ยไลฟ์ไม่ได้ พอ TikTok ไลฟ์ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยการซื้อขายมันความคึกคืนอะไรเนี่ยความซึมมันก็เข้ามาไงค้าขายไม่ดีค้าขายไม่คล่องสถานที่เหมือนตลาดปิดน่ะ
อืม อืม
ตลาดพังอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบขายก็ไม่ได้ญี่ปุ่นต่างชาติก็ไม่ซื้อคนต่างชาติก็ไม่มีกำลังซื้ออะไรเงี้ยกระทบกันหมดนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ของก็เหมือนเดิมก็คือยังวินเทจปัจจัยพื้นฐานคือเป็นของวินเทจหายากจำนวนลดลงทุกวันหาไม่ได้แล้วสภาพดีก็ยังดีอย่างนั้นไม่เคยใช้งานยังเป็นเหมือนเดิมปัจจัยยังเป็นเหมือนเดิมแต่ราคาเนี่ยมันเปลี่ยนเพราะว่าคนให้ค่ามันน้อยลงดังนั้นเนี่ยผมเชื่อมากๆว่าพอกับสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายตลอดไปหรอกพอสถานการณ์มันดีขึ้นไอ้พวกนี้ก็จะกลับมานิยมอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม อืม
ดังนั้นก็น่าเก็บมากๆนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยว